ว้าว สุดยอด
แบบ
แซ่บอีหลีเด้อ อุ้ย ทุกคนเห็นไหม
สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง
Gunner So Good
So Good วันนี้เราก็ยังอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม แต่เราเปลี่ยนบรรยากาศมาปิกนิกนอกบ้าน แล้วก็มีเตาของเราเรียบร้อยแล้ว
ใช่
วันนี้เราจะมาทำเมนูไข่นกกระจอกเทศปิ้ง เราจะทำคล้ายๆกับไข่ลวกนะคะ แต่ว่าเวลาไข่ต้มเนี่ยมันต้มใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง แต่ไข่ปิ้ง เราไม่รู้ว่ามันจะใช้เวลากี่ชั่วโมงเดี๋ยวมาลองดูกัน
ใช่
อุปกรณ์ที่จะผสมกับไข่นกกระจอกเทศของเราก็จะมีเป็นนี่ ซอสปรุงรสคล้ายๆแม็กกี้พริกไทย ผักชี แล้วก็ผักสดต่างๆนะคะ แล้วก็มีแซลมอนกับปลาหมึกทาโกะด้วยมันเหลือจากเมื่อวานที่เราทำคลิปไปนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ นี่ก็เป็นนี่เลยพริกอบกรอบของพี่ขันติมีทั้งหมด3รส อันนี้เป็นรสต้มยำ ส่วนอันนี้เป็นรสพี่ขันติ ส่วนอันนี้เป็นรสชีสนะคะ
รถพี่ขันติมันเป็นรถพี่ขันติอยู่แล้วนะอย่าเข้าใจ
ใช่พี่ขันติเขาปรุงแบบปรุงเองมันจะเป็นรสเปรี้ยวหวานอะไรอย่างเงี้ยอาจจะกลมกล่อม
ใช่
มา นี่เรามีผู้ร่วมอุดมการณ์คือชิโร่นั่นเองนะเราเล่น เรามีเตาของเราอัน
ทำไมชีเราใส่ชุดอย่างนั้น
นี้เป็นถ่านนะแล้วเราก็มีขี้ใต้ด้วยจะได้จุดไฟติดง่ายขึ้น เดี๋ยวจะให้แม่กุ๊กช่วยเจาะไข่เพื่อแบบปรุงรสเข้าไปคนข้างในนะ เจาะเป็นรูแบบนี้ มันไม่ตั้งเลย
มันต้องถูไปก่อน
ทุบอะไร
นี่เรามีไข่
เอ้ยทุบหัวมันก็พังดิ
ไก่แบบนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองดู
ได้
เอาตรงปลายมีดอย่างเงี้ย
อ๋อ
เฉาะมัน
ไม่ถ้าเจาะเราต้องการเป็นมีฝาด้วย
ใช่ไง
มีฝาด้วยนะอย่างเงี้ยเหรอ
มีดหัก
มีดบิน
มันแข็งจริงตะปูไงแม่กุ๊กหยุดหยุดหยุดเอาตะปูมาเจาะข้างบน
เอ้า ไขควง
ไขควง
ก่อนอื่นนะครับเราก็เอา อย่าลืมไปติดตามช่องผมด้วยนะคะพูดเล่นพูดเล่นไม่มีหรอก แล้วเราก็หยิบแซลมอนออกมานะครับผม ชำแหละมันออกมานะครับให้มัน เอาตรงนี้ออกมา เฮ้ เราทำไม่เป็นนะครับใครมีวิธีก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ
โอเคกันเนอร์ก็แลกส่วนกันเนอร์ไปเดี๋ยวเราจะมาดูกุ๊กไก่เจาะไข่
เราเปลี่ยนแล้วนะ
เปลี่ยนเป็นใช้ไข่ควงแทน
ใช้ให้ได้ด้วย ได้ด้วยเนี่ย
ไหนบอกแล้ว
เขาให้ทำเป็น
อุ้ย <laughs> คอกก่อน Oh my gosh
คุกแตก
แม่กูอันนี้เดี๋ยวได้แต่อีกอันหนึ่งโอ้
ไม่แล้วอันนี้เป็นต้นแล้ว วิแม่เจ้าไข่ร่วงออกมา
ไข่รั่ว ไหนกันนะ อ๋อเดี๋ยวกันน่าจะใส่เข้าไปในไข่ใช่ไหม
ไม่อันนี้กินเอาไปย่าง
อ้าว อ้าว
เดี๋ยวส่วนอันที่มัน อันที่เละๆ
ไม่ปรุงเข้าไปในไข่อะ
อันที่เละๆอ่ะจะเอาเข้าไปในไข่
อ๋อมันเหมือนเป็นแบบเป็นหมูสับแล้วเราก็มีผักชีเราจะใส่เป็นแบบไข่ทรงเครื่องเข้าไปด้วยก็น่าสนใจไหมพริกอบกรอบเดี๋ยวจะกินเป็นจบท้ายเหมือนเป็นขนมเป็นของหวานเนาะไม่เดี๋ยวไม่ใช่ของหวานเป็นแบบหาของทานเล่นอะไรอย่างนี้
นี่เราเจาะไข่ได้แล้ว
ยังไม่ได้ถ่าย
เราจะเปิดฝา
ยังไม่ได้ถ่าย
ถ่ายแล้ว
อะไร
ถ่ายอยู่
เรากำแต่ฝาไม่พิเศษ ฝาไปคนละเรื่องเลยกับใน นี่ เปลือกที่หนามากนะแล้วพอเปลือกมันก็จะมีตัวเนี้ยขาวๆของมัน อีกทีหนึ่งหุ้มไว้ จริงถ้าเราไม่เจาะโดนไอ้ที่ ขาวๆข้างในมันก็ไม่แตก
ชานว่ามีควันเลยไหม
เขาบอกว่าถ่านไร้ควันไร้
ไม่ก็ควันจากไฟถ้าเกิดไฟมันดับปุ๊บไอ้ถ่านมันติดมันจะไม่มีควันขึ้นมา
กลิ่นใช่ไหม อ๋อ โอเคโอเค บ้านอื่นเขาจะว่าเราไหม
ว่า
ว่า
โอเคตอนนี้เรารอไฟติดก่อนนะ
A few moments later.
เดี๋ยวเราจะมาเอาอันนี้ใส่เข้าไปนี้แล้วก็ปรุงรสไข่กันเลย มันเดี๋ยวให้มากุกช่วย มันปรุงไปเลยไม่ใช่ อ๋อเดี๋ยวเราไข่อันนี้ให้มันไม่แข็ง วางเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียวอ่ะ ร้อนร้อน มันจะบานออกไหมเนี่ย โอ้ยได้แล้ว เย้ได้แล้วทำไมมันไม่ลงไปอยู่ข้างล่าง
ได้แล้ว
ตอนนี้อยากให้มันลงไปข้างล่างอะดิมันจะสุกกี่ชั่วโมงมันจะสุกเนี่ย
ประมาณ2 ชั่วโมง
มันอยู่ข้างบนแล้วเมื่อไหร่มันจะสุก
เดี๋ย วเรารอเขาสุกกันเลยนะคะ
ขยับหน่อยได้ไหม
นี่เรากำลังทำไข่ให้มัน สุกก่อนแต่ว่าไข่มันยุบไปเพราะว่าน้ำไข่มัน แตกแล้วมันก็ไหลออกมา
ไม่รู้มันแตกข้างล่างป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแล้วนี่ยังหยดอยู่ปะ พอไม่หยดแล้วแสดงว่าพอโอเคได้แล้ว
แต่เขาบอกแล้วว่าแช่ช่องฟรีซเอาออกมามันจะไม่เหมือนเดิม
ยังไงอะ
ก็มันจะไม่เหมือนไข่ที่แบบ
texture เหรอ เนี่ยแข็งโป๊กเลย
สดๆแต่ไข่ขาวอะไอ้ไข่แดง
เดี๋ยวเรารอให้ไข่สุกแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสแล้วก็มันน่าจะนิ่มแล้วกันเนอร์ป้องกันมากเลยเขา กลัวมันเข้าตาแล้วก็กลัวสุดดมเข้าไปเดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยนะ
ปรุงเลยค่ะ
โอเค มาเจ๊กันเนอร์
นี่
ไข่เจ๊
ปรุงเลยใส่ซอสเลย กันเนอร์ใส่พวกอาหารก่อน
ใส่อันนี้เข้ามาเยอะๆเลยนะ
ไม่ใส่อาหารก่อน
ใส่อาหารก่อนสิครับลูกใส่มาเร็ว ใส่ว่าอาหารก่อน เฮ้ย มันเห็นคนหมาที่ผม
คนมอย
ไม่ลงเลยกูดเอ้ย
โอ
โอเคแล้วก็ต่อไปก็
เค แม็ก
ผักอ๋อมา
ซอสปรุงรสก่อนเอ้ยไม่ผักก่อนดิ
เฮ้ย ผัก
กันได้ผัก
เอ้ยใส่ทีละยุบยิบยุบยิบเดี๋ยวไอ้นี่ทำมืออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
พอเยอะไป
โอ้ยน่ากิน
โรยซอส
เหยาะซีอิ๊ว โอ้ยพอแล้วเยอะเกิน
ไม่รู้ คีบออกคีบออก
เยอะเกินอ่ะ
จุ่มลงไปดิจุ่ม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 
เออ ไม่ได้อันนั้นมันคีบถ่านไปแล้วลูก
เยอะเกิน
กูลองทำอันนี้
พริกไทยใส่แล้วเหรอ
ใช่ เอ๊ะพริกไทยยังไม่ได้ใส่เลย มาใส่พริกไทยกันมาพริกไทยค่อยๆ แค่นี้พอ อันนี้กูทำเอง
เอ้ยตอนนี้ไข่เริ่มจะสุกแล้วนี่ไงเดือดปุดๆเลย อู้เดือดปุดๆ
และนี่นะคะเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็น
ไข่ลวกนกกระจอ่กเทศเอาไปปิ้ง
ไข่นก ใช ใช่แล้วก็ปรุงรสเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะให้แม่กุ๊กชิม
ใช่ เดี๋ยวแม่กุ๊กจะใส่อันนี้ไปด้วยขาดไม่ได้เลย
ขาดไม่ได้
พริกพี่ขันติอันนี้เราจะลองรสขันติก็คือเปรี้ยวหวานกลมกล่อมหอมอร่อยลงตัวท้าให้ลองรับรองจะติดใจ ถ้าติดใจเราไปสั่งได้ที่ไหนอะ
เพจของพี่ขันติเราจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปใต้คลิปเลย
โอเค เดี๋ยวแม่จะใส่ ไปในนกกระจอกเทศเพราะว่าอุ้ย ทุกคนเห็นไหม
มันระเบิด ชิโร่
ถามจริง ไข่กูระเบิดเหรอ
ไข่ไม่ใช่
โอ้โห มันเดือดไงมันเดือดปุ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 ดเลย
เดี๋ยวแม่กุ๊กจะใส่พริกพี่ขันติลงไปนะเพราะว่าไม่มีใครกินเผ็ดเลย
เอามา
ใช่มีแกนเนอร์กินรสชีส
ส่วนกู๊ดไม่กินกู๊ดเขาจะกินไข่อันนี้ไข่ธรรมดา
ไข่อันเล็ก
เดี๋ยวแม่กุ๊กจะใส่พริกลงไป
ทำไมต้องพีอันนี้ด้วย
ว้าว สุดยอด
แบบ
แซ่บอีหลีเด้อ อยากให้ลองจังเลย Amazing
มาชิมกันเลย
Amazing
พร้อมแล้วเรามาชิมกันเลย
ตักแค่พริกพอ
นี่ มอส สุดยอดอ่ะรสชาติอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมาก
มัน คือมันไข่อะมันมีความเค็มใช่ป่ะ
อ่ะฮะ
เออแต่พอมาเจอพริกพี่ขันติเปรี้ยวเผ็ดเฮ้ยมันลงตัวมากเลยอะ
ก็ใส่ ลงตัว มันกลมกล่อม
เมื่อกี้คืออะไร
เฮ้ย สุดยอดอะ
ตอนนี้ ป๊าป๊าจะลองกินนะครับ
มาแข่งกันกินดีกว่าเร็วๆ
มาแล้วป๊าป๊า
3 ห่อตอนนี้เป็น challenge เร็วๆ challenge กันเริ่มมาก่อนนี้มานั่งนี้ เราจะ challenge กินผัด
แซ่บบอ
เร็วดิ
อร่อยนะ
กันเนอร์
เขาทำเองเหรอ
เขาทำขาย
อืม
คนซื้อเพียบอ่ะ
ทุกคนอันนี้คือไข่ของกูไข่ของกูโอเคหน้าตาสละสลวยสวยงามนี่เก๋ไก๋
ไหนไหนไหน
นี่
ไล่หากันเนอร์ตูดเป็นไง
อันนี้ของกันเนอร์ตูดไม่เลย และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะและก็ที่สำคัญ นี่สาหร่ายไม่ดิ มีทั้งสาหร่ายพวงองุ่นของพี่ขันติและก็เป็นพริกอบกรอบไม่ทอดด้วย ใครที่อยากซื้อเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนบ๊ายบายเดี๋ยวรอดูกันคลิปหน้าว่าเราจะทำอะไรอีกช่วงนี้โควิด -19 กำลังระบาดอยู่นะคะก็อย่าลืม
อย่าลืมใส่แมสแล้วก็อย่าไม่จำเป็นก็อย่าออกไปเที่ยวนะคะ
ใช่กักตัวหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ
ใช่แล้วก็ทำเมนูแบบนี้ที่บ้านได้เลยปิกนิกที่บ้าน
ใช่
เตาอันนี้เราซื้อมาจาก Shopee
ไม่
Shopee
100 บาทถูกมาก
ใช่
โห
สั่งมา100 บาทดีมากได้ทั้งปิ้งแล้วก็ย่างเลยนะ
ใช่
บ๊ายบา
บาย
ย
อย่าลืมไปสั่งกับพี่ขันตินะอร่อยมากเลยนะ
มีทั้งสาหร่ายและก็พริก
มีกล่องสุ่มด้วยอย่าลืม
สวัสดีปีใหม่ด้วย
สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนบ๊ายบาย สลายตัว